ซีรีส์คำนวณตาดอกเบีย้ยเงินฝากข้ข้อทปิกวันนี้ฝากเงิน120,000บาทกับแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารทออสอให้อัตราดอกเบีย้ยสูงสุดที่1.85%ฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง30ธันวาคม2568เท่านั้นนะครับหรือเต็มหรือจนกว่าจะเต็มกรอบ,บวงเงินอะเดี๋ยวเรามาดูรายเดดการฝากกดไลค์กดซับคายคอมเมนต์เป็นกําลังใจด้วยนะครับ ธนาคารนาครสงเคาะนะครับออกแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีเงินฝากออมทรัพย์ดอกเบีย้ยสูงนะครับดอกเบีย้ย1.85%ต่อปีตัวแคมเปญน,นี้นะครับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่นะครับวันนี้จนถึง30ธันวาคม2568หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือสิ้นสุดระยะเวลาโครงการนะครับโดยรายละเอียดนั้นนะครับมีดังนี้ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีนะครับให้อัตราดอกเบีย้ย1.85%นะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง500บาทอัตราดอกเบี้ยต่อปีกรณีวงเงินคงเหลือไม่เกิน2 0 0 0บาทอัตราดอกเบี้ยจะเท่ากับ1.85%ต่อปีทั้งจำนวนกรณีวงเงินคงเหลือมากกว่า2 0 0 0บาท อัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจํานวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารนะครับระเก์และเงื่อนไขรับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดายกเว้นคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนนะครับหรือยกเว้นพนักงานพนักงานสัญญาจ้างลูกจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้เปิดบัญชีเงินฝาก1นึ่งรายต่อ1บัญชีเท่านั้น ไม่รับเปิดบัญชีชีอร่วมจ่ายดอกเบี้ยงวดบัญชีนะครับวันที่29มิถุนายนและ29ธันวาคมของทุกปีนะครับเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นสรับเปิดนะครับบัตร ATM ฟรีและได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียน เพื่อเปิดบัญชีนะครับเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิออ่งออมยิออ่งด,ดีกันอ่ะลิงก์นี้นะครับสนใจฝากเงินกับทรกรสอดอกเบีย้ยสูงรับเต็มเ็มไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับและเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับให้ติดต่อเข้าไปนะครับก็กรอกจังหวัดมาเลยเช่นกรุงเทพใช่ไหมนะครับเลือกสาขามานะครับเลือกช่วงเวลานะครับแล้วก็ติ๊ก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ตระหนักถึงความสัมพันธ์นะครับฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับท่านจะยินยอมหรือไม่นะปึ๊บแล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับเพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับดอกเบี้ยงเงินฝากกับาทางทออสนทออสอนะครับแล้วก็เขาจะได้ติดต่อกลับมานะครับ ให้ข้อมูลหดือไหลหรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับไม่จําเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะคํานวณดอกเบีย้ยเงินฝากเงินต้น1นึ0 0 0สบาทดอกเบีย้ยหนึ่งจําเปนวนวันที่ฝาก365วันดอกเบีย้ยรับ2 2งับาทนั่นเองนะครับอัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักสีจ่ายเพราะอัตราเบี้ยไม่เกิน2 0 0 0 0บาทเนาะสรุปเงินต้น1นึ0 0 0สบาทบวกดอกเบี้ยสองพบาทเป็น1นึ่ง0สน 122,220บาทรับไปเลยก่อนจะกันนะครับใครมีคำถามก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับดเดี๋ยวกลับมาพบกับแคมเปญเงินฝากเก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารทออ,อสอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะห้ามพลาดเด็ดขาดมีอัตราดอกเบี้ยดีๆนะครับมาพูดคุยกันเดี๋ยวเราผัดเปลี่ยนตัวเลขนะครับนะกันไป ฝา like, กกดไลค์กดซับสไคร b ์คอมเมนต์ไปกระตุใจด้วยนะครับก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทําสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะเดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด,ด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ตต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมัน่น นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C ีนะครับมีการายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูง จำเอาไว้นะครับสแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีมา้าซิมมา้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2 5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอี a l ลเลด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ